สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมสู่ผู้สู่คนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของแปลงหน่อไม้น้ำค่ะ แปลงนี้นะคะเป็นแปลงที่ปลูกในภาชนะค่ะ ปลูกในกระถางก็ได้ผลผลิตดีอยู่เด้ค่ะ แรกๆ นี่เฮาก็จะเป็นสายที่ว่าปลูกลงแปลงนาเนาะ แล้วก็มาปลูกลงในกระถางบ้างนิดๆ หน่อยๆ นะคะ เพื่อเป็นสาธิตให้ลูกค้าได้เห็นว่าปลูกจั่งใด ปลูกง่ายแบบนี้นะคะ แล้วบัดทีนี้มันก็เลยเจริญเติบโตดีค่ะ แล้วก็ได้เก็บผลผลิตดีด้วยนะคะ ก็เลยนะ เอาส่วนหนึ่งมาปลูกในกระถาง เพราะว่ามันจะดูแลง่ายกว่าอยู่ในแปลงนาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าการเจริญเติบโตนี่อยู่ในนาจะดีกว่าเด้อค่ะ เอาค่ะ มาเบิ่งการปลูกกันเลยนะคะ ไม่มีอะไรยากเลย ให้เฮาเตรียมภาชนะนะคะ คุณผู้ชมจะเตรียมเป็นกะละมัง เป็นถังนะคะ เป็นบ่อวง หรือเป็นอะไรก็ได้ที่สามารถกักเก็บดินและน้ำได้นะคะ มื้อนี้เฮาจะปลูกในกะละมังค่ะ กะละมังนะคะ กว้าง 15 นิ้วนะคะทุกคน เติมดินลงไปนะคะ ประมาณ 3 ส่วน 4 ของกะละมังเด้อนะคะ ประมาณว่าเกือบเต็มนั่นละค่ะ เหลือไว้จักหน่อยนะคะ เติมดินลงไป ถามว่าเราใช้ดินอะไรในการปลูก หลายคนสงสัยมากๆ เลยนะคะ เฮาจะใส่ดินหยังก็ได้ค่ะทุกคนนะคะ จะเป็นดินเหนียวก็ได้ ดินร่วนก็ได้ ร่วนปนทราย ร่วนปนเหนียวได้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าจะเป็นทรายแบบทรายก่อสร้าง ทรายคักทรายแน่เลยแบบนั้นบ่ได้นะคะ เกิดอยู่แต่ว่าบ่งามนะคะ แนะนำให้เป็นดินร่วนดินเหนียวพวกนี้ได้ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ของเฮาก็เป็นดินที่เฮาซื้อมาถมที่นั่นแหละค่ะ ก็ปลูกได้นะคะ เดี๋ยวเฮาค่อยเติมอาหารให้เขาทีหลังนะคะ อาหารก็คือขี้วัวให้เขาติดก่อน เฮาค่อยใส่ขี้วัวแห้งเนาะ เติมดินลงไปประมาณ 3 ส่วน 4 ของกะละมังค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำให้เต็มเลย เต็มแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเฮาก็จะเกลี่ยดินลงทีหลังเด้อนะคะ นี่ค่ะ เต็มแบบนี้เลย เดี๋ยวดินเขาจะค่อยๆ ดูดน้ำเนาะ เขาจะดูดน้ำเป็นโคลนนะคะ คือกรณีที่เฮาปลูกในกะละมังเนี่ย เฮาก็ เอ้ย ขอโทษค่ะ กรณีที่เฮาปลูกในนาข้าวน่ะนะคะ เฮาก็จะปลูกลงนาที่เขาคลาดไถแล้วเรียบร้อย ฟีลประมาณดำนานั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ พอดินเซ็ตโตแล้วจะปล่อยให้น้ำแห้งบ้างก็ได้ บ่เป็นหยังนะคะ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยเราต้องให้ดินอุ้มน้ำได้ดีก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าผู้ใดกะละมังรั่วก็ยังปลูกได้อยู่นะคะ แต่ต้องเติมน้ำบ่อยๆ นะคะ นี่ค่ะ เฮาจะเติมน้ำไว้แบบนี้ เราจะพักไว้ประมาณ 2-3 มื้อค่ะ ให้ดินกับน้ำมันเซ็ตโตก่อนนะคะ ถ้าเฮาใส่แล้วปลูกเลย ถามว่าได้บ่ มันก็ได้อยู่นั่นแหละค่ะ แต่ว่าดินมันสิบ่ก้ามนะคะ พอดินบ่ก้ามแล้ว พอเฮาปักต้นกล้าลงไปเนี่ย ต้นกล้ามันจะลอยได้ค่ะ มันจะฟูนะคะ มันบ่อยู่ดีนะ ดินมันจะเหลวเกินไปอะค่ะทุกคน เพราะนั้นเฮาทิ้งไว้เป็นอาทิตย์แฮ่งดีนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่น้ำไว้ ระหว่างที่เฮารอเนี่ยนะคะ เฮาก็สามารถเติมน้ำได้เรื่อยๆ นะคะ อันนี้คือต้นกล้าที่เฮาเอามาแล้วนะคะ ต้นพันธุ์ที่เราเอามาเตรียมปลูกนะคะ นี่ ปักลงไปจั่งซี้เลยค่ะ ง่ายบ่คะทุกคน จิ้มลงไปเลยนะคะ ประมาณ 1 ถึง 2 นิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ส่วนหนึ่งอยู่ในน้ำ ส่วนหนึ่งอยู่ในโคลนตมนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องลึกมากนะคะ ประมาณนิ้วหนึ่ง ข้อมือหนึ่งก็ได้ค่ะทุกคน แค่นี้ค่ะ เสร็จเลย ง่ายไหมคะทุกคน เวลาที่ทุกคนได้ต้นพันธุ์ไปนะคะ ถ้าเราส่งไปให้แล้วเนี่ย ทุกคนเอาต้นพันธุ์เนี่ยแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ แล้วกาบข้างๆ มันก็บ่ต้องดึงออกเด้อค่ะ ไม่ต้องดึงออกเลยนะคะ สามารถปักลงไปได้เลย เดี๋ยวเขาจะค่อยๆ เหี่ยวแห้งนะคะ ตอนนี้เขาทำหน้าที่ที่ว่าห่อหุ้มอยู่นะคะ ห่อหุ้มหน่อใหม่อะนะ เนี่ยค่ะ ปลูกไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้รับแดดตามธรรมชาติเลยค่ะ อยู่ในฮ่มดีบ่ก็ดีคือกันค่ะ แต่กลางแจ้งก็จะดีมากๆ เลยนะคะ ต้นเขาจะแข็งแรงแล้วก็จะเติบโตไว อันนี้เฮาปลูกนี่คืออยู่กลางแจ้งเลยค่ะ รับแดดทั้งวันนะคะ เต็มวันเนาะ ช่วงเช้า มันสิเป็นฮ่มของเทิบเฮือนข้างๆ เนาะ พัดส่องมามันก็สิบังอยู่จักหน่อย ประมาณช่วง 10 โมงอะค่ะ ไปหาบ่าย 3 บ่าย 4 โมงเนี่ย ก็คือรับแดดเต็มวันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ปลูกก่อนนะคะ แล้วก็ซุมที่ทำสาวเนาะ แล้วก็มีซุมที่ปลูกก่อน นั่นล่ะค่ะ ก็เจริญเติบโตดีนะคะ อันนี้ยังบ่ถึงเดือนเลยค่ะ ใบวี่ๆ อยู่นี่ยังบ่ถึงเดือนเลย ติดหมดทุกต้นแล้วนะคะ อัตราการรอดนี่สูงมากนะคะ ชุดหนึ่งนี่มี 15 ต้น ก็อาจสิมีสูญเสียอยู่ประมาณต้นสองต้น หรือบางทีก็คือรอดทั้งหมดเลยค่ะ นะคะ ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาในการจัดส่งเนาะ เนี่ยค่ะ สวยงามค่ะ เสร็จแล้วเด้อค่ะ ง่ายบ่ค่ะทุกคน การปลูกหน่อไม้น้ำนะคะ การดูแลก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เติมปุ๋ยให้เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ จะใส่เป็นยูเรียก็ได้ อย่าใส่หลายเด้อ หรือจะเป็นปุ๋ยคอกก็ได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ รอเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยค่ะ หลังจากนี้ไปประมาณ 4 เดือนนะคะ แล้วก็จะได้เก็บผลผลิตไปเรื่อยๆ เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ